ตอนนี้แม่นอยู่อำเภอบ้านดุงเด้อจ้ะ ข้าวนาปรังงามงาม แบบ อยู่แบบธรรมชาติ
อันลงมาบานเขาพักกันนอนตากแดด
งามจ้ะ
สามสี่ต้น
สวย ข้าวนาปรัง เพิ่นเฮ็ดปีละสองเที่ย ข้าวงาม
ไปลูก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  ข่อยสิเมียนดอกยาย
มาเด้อจ้า มากินข้าวทุ่งนำกันจ้ะ
หาแล้วไม่แรง น้องไม่แรงมันสิแกงแซ่บเด้ น้องไม่อันนี้มันสิแกงแซ่บ
สูบ่หาบ่สูทำไม
รอหน่อยเนาะ
ไม่ลูกกูเจ๊ดวงอยู่แผนกปลากูก็แม่ตูอยู่แผนกหอยหอย จัดแผนกกันเลยยายนี่แผนกครัว ยายนี่กับยายนี่อยู่แผนกครัว พอแล้วเด้ยายพอแล้วไปเอาว่ามัน
อุ้ยงามค่ะงาม งามปันหยัง มักแบบนี้ล่ะ มักอยู่แบบนี้ล่ะ ธรรมชาติ สวย งาม
จักรจันทร์ตัวแม่ตัวไผ่หลงเนาะ ไผ่หลง
สวย งาม อยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบ ถึงสิอยู่แบบนี้ก็มีความสุข เจ้าอยู่แบบนี้เขาเจ้าก็มีความสุข มีเงินใช้ ปีละแสนก็ได้ สองแสนสามแสนเขาเจ้าอยู่แบบนี้ นาก็เฮ็ดเอง ข้าวก็บ่ต้องซื้อ เอาไว้กินครึ่งหนึ่ง ขายครึ่งหนึ่ง สวย โอ้งาม ถ้าเฮ็ดเป็นทุ่งนาทุ่งนาโมเดลนี่ดีปานหยังเดะนี่ ดีดี